คุณกำลังฟังชีวจิต Podcast หับสุขภาพเพื่อคนทุกเพศวัย สนับสนุนเรื่องราวสุขภาพฟินๆโดยฮักปัน ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติเพื่อสุขภาพคนไทย จากข้าวไทยมาตรฐานส่งออกระดับโลก ชีวจิต Healthgasm episode สอง
สวัสดีค่ะ สำหรับชีวจิต Healthgasm ในวันนี้นะคะ ชีวจิตเนี่ยอยู่กับคุณวัชรพลบุญหลายค่ะ หรือคุณเบนค่ะ เป็นผู้บริหารของบริษัท เมดิฟู้ด นะคะ สวัสดีค่ะคุณเบน
สวัสดีครับคุณนิสาครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะสำหรับประเด็นการพูดคุยในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดกันถึงเรื่องการทานอาหารให้เป็นยาค่ะ จงอย่าทานยาเป็นอาหาร สำหรับตัวชีวจิตเองเนี่ยเราก็มีความเชื่อในเรื่องการรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพที่ดีตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะ ดีกว่าการกินอาหารเนี่ยที่มันก่อให้เกิดโทษของร่างกาย ก่อให้เกิดโรคเรื้อรังต่างๆ แล้วก็จำเป็นต้องไปทานยาเพื่อจะรักษาตัวเองเนาะ เลยอยากทราบอะค่ะว่าในมุมมองของผู้ที่อยู่ในแวดวงผลิตภัณฑ์สินค้าเกี่ยวกับอาหารเนี่ยอย่างคุณเบนเนี่ยค่ะ มีความคิดเห็นในเรื่องของการทานอาหารเป็นยาอย่างไรบ้าง แล้วก็คิดว่าคำเนี้ยยังใช้ได้อยู่กับยุคสมัยนี้หรือเปล่าคะ
ก็เป็นคำถามที่ดีนะครับเรื่องอาหารเป็นยาเนี่ย ความจริงแล้วแนวคิดเรื่องอาหารเป็นยานี่มันไม่ใช่เพิ่งมีมาในเร็ววันนี้นะครับตั้งแต่สองเอ่อสี่ร้อยกว่าปีก่อนคริสตศักราชด้วยซ้ำไป ท่านฮิปโปเครตัสเคยพูดถึงเรื่อง food is medicine นะครับ เป็นแนวคิดตั้งแต่เก่าก่อนแล้วนะครับแล้วก็ ทุกวันนี้เนี่ยความเป็นไทยเราเราก็จะสังเกตเห็นได้ครับว่า อาหารหลายชนิดของเราเนี่ยมันก็เป็นลักษณะอาหารเป็นยา แล้วยิ่งกระแสในทุกวันนี้มีเรื่องของกัญชงกัญชาเข้ามาด้วยมีส่วนช่วยในการรักษาอะไรนี้ได้เยอะแยะเลยแต่นี่ไม่ใช่สิ่งเดียวที่เพิ่งมีขึ้นนะครับ อาหารของเราหลายอย่าง ก็มีลักษณะเป็นยาที่เขาใช้กันมาแต่เก่าก่อน ดังนั้นการพูดถึงเรื่องอาหารเป็นยาเนี่ยผม เดิมทีก็ไม่เคยได้ใส่ใจ พอมาจับธุรกิจแล้วก็ทำงานเรื่องนี้จริงๆจังๆมากยิ่งขึ้นยิ่งพบว่า มันเป็นโอกาสและเป็นบุญของคนไทยจริงๆนะครับอาหารหลายอย่างเนี่ยมันใช้เป็นยาได้จริงๆนะครับ ผมเองก็ไม่เคยได้ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยอาหารสักเท่าไหร่แต่พอขึ้นมาทำงานลักษณะอย่างนี้จึงพบว่า พืชพันธุ์ธัญญาหารผักผลไม้ สมุนไพรต่างๆเนี่ยใช้เป็นยาได้ แล้วที่น่ายินดีไปกว่านั้นคือ แนวคิดเรื่องตะวันออกของพวกเราอย่างนี้นะครับทางตะวันตกเขาก็ เอาไปใช้ในแนวคิดเรื่องพวกนี้มากขึ้น นะครับ การใช้กระบวนการทางเคมีเนี่ย เราก็ทราบดีว่ามันจะมีเรื่องของ side effect นะครับ แล้วก็การใช้เรื่องของความเป็น natural เนี่ย แล้วก็สิ่งที่เป็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยสามารถไปกับไลฟ์สไตล์ได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็สั้นๆเลยว่าเห็นด้วยแล้วก็อยากจะชวนให้ ท่านผู้ฟังทั้งหลายเนี่ยนะครับได้มีโอกาส พิจารณาเรื่องนี้แล้วก็ลองใช้สิ่งนี้ต่อเนื่องต่อเนื่องไปสักระยะหนึ่งท่านจะพบเรื่องการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่
ค่ะ
top to toe เลยตั้งแต่ผมจรดเท้าเลยไม่ว่าท่านจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะครับอาหารเนี่ยสามารถช่วยให้ตั้งแต่ผมดีขึ้นผิวดีขึ้นดวงตาดีขึ้นกล้ามเนื้อดีขึ้นการหายใจดีขึ้นมีจริงๆนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็ต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องอาหาร ไปด้วยนะครับ
ค่ะ อ่าถ้าพูดอย่างเงี้ยผู้ฟังหลายท่านอาจจะยังไม่เห็นภาพเนาะนิสาเลยอยากถามต่อค่ะว่ามีคำแนะนำอย่างไรเกี่ยวกับการเลือกทานอาหารเป็นยาค่ะเอาจากประสบการณ์ของคุณเบนเลยมีเออข้อดีข้อเสียอะไรที่เราเห็นชัดกับตัวเองกับคนรอบข้างอะไรแบบเนี้ยค่ะสามารถแชร์ประสบการณ์ของคุณเบนให้ทางผู้ฟังได้ฟังสักสองสามตัวอย่างก็ได้ค่ะ
ก็ คำถามนี่เป็นคำถาม ที่ยอดฮิตพอสมควรนะครับเพราะว่าผมไปที่ไหนก็จะมีคนถามเรื่องนี้เพราะว่าเห็นเราคลุกคลีอยู่กับเรื่องนี้ค่อนข้างมาก
ค่ะ
ผมคิดว่า ความสมดุลเนี่ยในการบริโภคเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ เวลาที่เราบริโภคอะไรไปสักอย่างหนึ่งแล้วมันไม่สมดุลเนี่ยมันบอกอะไรเรามันบอกว่าเราขาดอะไรบางอย่างหรืออะไรมากเกินไปบางอย่าง แสดงว่าในทุกชีวิตของเราเนี่ยการบริโภคอาหารนะครับให้สังเกตดูเรื่องความพอเพียงความเหมาะสมกับสิ่งที่มากไปกับน้อยน้อยไป ซึ่งทางองค์กรของเราเนี่ยให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่อง Food Concept Design เรื่องเกี่ยวกับ less and more สิ่งที่น้อยสิ่งที่มาก ผมจะขยายความเรื่อง less and more สักนิดหนึ่งนะครับว่าวิธีทานอาหารให้เป็นยาด้วยแนวคิดเรื่อง less and more ทำอย่างไร เช่น ถ้าเราพูดถึงเรื่องพืชพันธุ์ธัญญาหาร หรือจะเป็นเรื่องข้าวเองในสิ่งที่เราทำอยู่นะครับ ถ้าหากเราสามารถทานข้าวที่เป็นข้าวปลอดสารได้หรือเป็นข้าวที่เป็นออร์แกนิกได้แสดงว่าอะไรครับสิ่งนั้นก็จะไม่มีสารตกค้างนะครับสารตกค้างที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของเราเนี่ยนะครับมันก็จะมีตั้งแต่กลุ่ม pesticide ก็คือยาปราบศัตรูพืช
ค่ะ
หรือแม้แต่พวกโลหะหนักสิ่งที่มาปนเปื้อนกับภาคการเกษตรตั้งแต่ต้นน้ำนะครับสิ่งเหล่านี้มีน้อยเท่าไหร่ก็ยิ่งจะเป็นคุณเป็นประโยชน์กับร่างกายเรามากเท่านั้น
ค่ะ
เพราะอะไรเพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยมีส่วนช่วยให้นะครับอาจจะเป็นก่อให้เกิดโรคมะเร็งนะครับ ความดันนะครับภูมิแพ้
อืม ค่ะ
นะครับหลายตัว นะฮะอันนี้ less is better
ค่ะ
หมายความว่ายิ่งน้อยยิ่งดี ไม่มีเลยก็ยิ่งจะเป็นประโยชน์ เพราะเมื่อไหร่ที่เข้าไปในร่างกายเสร็จปั๊บร่างกายเราก็ต้องกำจัดออก
อืม
ถ้ากำจัดไม่ออกก็กลายเป็นของตกค้าง
ค่ะ อืม
นะครับ ดังนั้น less เป็นเรื่องสำคัญ เราก็จะมีเราก็พยายามสร้างผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์เรื่อง
ค่ะ
แนวคิดนี้นะครับ ก็คือทำข้าวที่ปลอดสาร
ค่ะ
ยาปราบศัตรูพืชตกค้างทำข้าวออร์แกนิก เพื่อให้ผู้บริโภคใช้เป็นทางเลือกนะครับเพื่อสุขภาพ
ค่ะ
ในเรื่องของ more ก็คือสิ่งที่มากกว่า เราต้องเข้าใจนะครับว่าอาหารในโลกนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรที่มีสารอาหารครบทุกอย่างหรอกครับ
อือฮึค่ะ
มันก็สิ่งนั้นมีสิ่งนี้สิ่งนี้ไม่มีสิ่งนั้น
อืม
ดังนั้นการจะเลือกใช้อาหารอย่างที่มันเป็นคุณเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพแบบเป็นยาจริงๆ ท่านก็ต้องมีความเข้าใจโดยพื้นฐานว่า ถ้าอาหารสิ่งนั้นไม่มีสิ่งนี้การทำให้มันมีมากขึ้นด้วยการเติมวิตามินนะครับหรือการใช้สารสกัดที่เป็นสารสำคัญนะครับ
อืม ค่ะ
พวกนี้ก็จะทำให้อาหารเหล่านั้นมีความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น คำถามถัดไปก็คือ แล้วอะไรเราจะบริโภคอะไรเท่าไหร่อย่างไร
ค่ะ
ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญหลังจากที่เรารู้ว่าอาหารนั้นเนี่ยมันน้อยดีอย่างไร มากดีกับเราอย่างไร ผมคิดว่าการทดลองใช้เหมือนหลักทำพื้นฐานนะครับ อย่าพึ่งเชื่อกับอย่าพึ่งไม่เชื่อ
ค่ะ
นะครับ อย่าพึ่งที่เขาโฆษณาอะไรกันมากมายว่าถ้าทำอย่างนั้นแล้วดีกินแล้วไอ้นี้แล้วใช่ก็อย่าพึ่งเชื่อ ว่าถ้าจะบอกว่าไม่เชื่อหรือจะเชื่อเลยก็ไม่ดี
ค่ะ
ผมคิดว่าถ้าเป็นฟู้ดนะครับ
อืม
ถ้าเป็นอาหารแล้ว หมายความว่าทำอย่างไรถึงจะสามารถทานได้ต่อเนื่องนะครับ ไม่มีผลกระทบ ไม่มี side effect แล้วก็ลองทดลองใช้
ค่ะ
ทดลองใช้ก็ทดลองเปลี่ยนพฤติกรรมไปด้วย เราจะไปหวังเอาเพียงแค่ว่าอาหารเป็นยา ยารักษาได้ทุกโรค ทุกวันนี้ผมก็ไม่เคยเห็นนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าเราอาจจะต้องได้ใช้กลไกอื่นด้วย
อือฮึค่ะ
ไม่ใช่แค่เรื่องของการใช้ยาค่าอาหารเป็นยานะครับ
อืม
เพิ่มเติมนิดนึงเรื่องอาหารเป็นยาเพราะว่าเราพูดถึงเรื่องอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยในคณะทำงานขององค์กร แล้วก็หลายคนที่เราพบปะเนี่ยผมก็เรียนรู้มาว่ามันไม่ใช่แค่อาหารเป็นยาได้เท่านั้นนะครับ
ค่ะ
บางทีอย่างใน Medifood เราเนี่ยเราจะพูดถึง food is medicine อันที่หนึ่ง
อืม
แล้วเราก็จะมี exercise is medicine นะครับ
อืม ค่ะ
sleep is medicine การนอนคือยา แล้วก็รวมมาจนถึงอันสุดท้ายที่เราส่งเสริมให้ทำมากเลยก็คือ meditation is medicine ก็คือการทำสมาธิ
อ๋อ ค่ะ
ดังนั้นอันนี้เป็น four natural medicines ที่เราสามารถเข้าถึงได้ไม่จำกัดการสถานที่เลย
ค่ะ
ขออย่างเดียวนะฮะว่า เมื่อเราฟังแล้วเราจะเริ่มเปลี่ยนอะไรได้บ้างไหมเท่านั้นเอง ถ้าหากไม่เปลี่ยนความรู้ก็คือความรู้ครับ
อืม
มันไม่ช่วยให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไร
ค่ะ
มันไม่ช่วยรักษาอะไรเราหรอกครับ เพราะว่ามันวางอยู่ข้างนอก เราไม่ได้หยิบขึ้นขึ้นมาใช้
อือฮึ
ยานั้นก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับเรา
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ในฐานะผู้ประกอบการเนาะ ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอาหารเนี่ย ก็เท่าที่ฟังจากทางคุณเบนเล่ามาเนี่ย ก็ทำให้เรารู้ว่าทางคุณเบนเนี่ยเป็นผู้ที่ใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ เรื่องอาหาร แล้วก็รู้สึกว่ามีความตั้งใจที่จะทำผลิตภัณฑ์ออกมาเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับผู้บริโภคอะค่ะ จึงอยากให้ทางคุณเบนเนี่ยเออเล่านิดนึงว่าตัวผลิตภัณฑ์นะคะของคุณเบนที่จะมาพูดถึงวันนี้ค่ะ มันมีจุดเด่นจุดพิเศษหรือว่ามีความใส่ใจอะไรที่คุณเบนใส่มันลงไปอะค่ะ อันเนี้ยพอดีแอบยังไม่เห็นภาพนิดนึงเพราะคุณเพราะคุณเบนจะเล่า
อืม
กว้างๆเนาะ ก็เลยอยากทราบจริงๆอะค่ะ อยากเห็นว่าเฮ้ยเราตัดข้อเสียมันออกไป เราตัดส่วนที่มันควรจะมอ เราเพิ่มในส่วนที่มันควรจะมอยังไง อันนี้อยากให้เล่าให้ฟังจริงเกี่ยวกับข้าวของทางบริษัท Medifood ของคุณเบนนะคะ
จริงๆทางคุณนิสาก็ได้พูดถึง keyword คำหนึ่งนะครับ ก็คือว่าได้ใส่ใจอะไรลงไป
ค่ะ
จุดสำคัญหรือความแตกต่างสำหรับองค์กรของเราตราสินค้าของเราและผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยคือคำว่าใส่ใจนะครับ
อื ม
ใส่ใจนี่เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างความแตกต่างที่ลุ่มลึกไปกว่าปกติ
ค่ะ
ลุ่มลึกไปกว่ามาตรฐานของอาหารทั่วไป ทำไมถึงการใส่ใจนั้นเนี่ยมีความหมาย คำว่าใส่ใจเนี่ยมันจะไปแค่นึกเอาพูดเอาไม่ได้ ผมสะท้อนการใส่ใจออกมาด้วยการใช้ศาสตร์และศิลป์นะครับนำมาสู่การทำการออกแบบหรือ
อืมฮึ ค่ะ
Food Concept
ค่ะ
ที่ต้องการให้มันตอบโจทย์เรื่อง Food is Medicine อย่างเต็มที่
อืม ค่ะ
ในแนวคิดเรื่อง less is less and more
ค่ะ
นะครับ การใส่ใจเนี่ยเรายกตัวอย่างเมื่อเวลาเราใช้ศาสตร์และศิลป์เข้ามาทำงานเสร็จหมายความว่าอย่างไร หลายเรื่องของการสร้างอาหารที่มีมาในอดีตนะครับหลายคนก็ทำได้ดี
ค่ะ
แต่ทุกวันนี้ด้วยเทคโนโลยีเราสามารถทำให้ดีขึ้นได้ด้วย
อืม
ดังนั้นเทคโนโลยีและนวัตกรรมเนี่ยควรจะต้องถูกนำมาใช้นะครับด้วยการใส่ใจนะครับแล้วก็นำไปสู่การออกแบบที่มันตอบโจทย์ที่เรียกว่า
ค่ะ
functional มากขึ้น
ค่ะ
ทุกวันนี้ผู้บริโภคเนี่ยมีความหลากหลายมาก จะต่างเพศ ต่างวัย ต่างหน้าที่การงาน ต่างความรับผิดชอบ ต่างสถานภาพ ความชำรุด ความเสื่อมโทรมของร่างกายเนี่ยก็แตกต่างกันไป
อืม ใช่ค่ะ
Medifood ก็หยิบเอาเรื่องของ consumer เนี่ยมาเป็นตุ๊กตาตั้งนะครับ
ค่ะ
เราจะพบว่าหลายคนเนี่ยครับเผชิญปัญหาเกือบจะทุกครัวเรือนเผชิญปัญหาเรื่องโรค
ค่ะ
เอ็น ซี ดี อย่างนี้เป็นต้น
อือฮึโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง
โรค ใช่
ค่ะ
โรค เอ็น ซี ดี คือโรคที่ไม่ติดต่อเรื้อรังนะครับ Non-communicable disease
ค่ะ
พอเราเอาหยิบเรื่องนี้มาเป็นตุ๊กตาเสร็จปั๊บเราก็ถอดรหัสสิครับ
อือฮึค่ะ
เราถอดรหัสว่าเอ๊ะโรคนี้มีอะไรมั่งที่เป็นพระเอกเลย เช่นมะเร็ง ความดันนะครับ น้ำตาลในเลือด ความอ้วนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
พอเราเห็นโรคเป็นปัญหาเสร็จปุ๊บ เราก็เริ่มสิครับถอดรหัสด้วยการว่าเอาโรคมะเร็งเนี่ยสาเหตุมาจากอะไร
อือฮึ
โรคมะเร็งนั้น อาจจะเป็นเรื่องสารก่อมะเร็ง สารเคมีตกค้าง อย่างนี้เป็นต้น
อือฮึค่ะ
เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นโอกาสที่เราจะลด การเป็นมะเร็งได้ก็คืออยู่ในที่ที่อากาศบริสุทธิ์ ทานน้ำที่ไม่มีสารตกค้าง ทานอาหารอย่างนี้ถูกต้องไหม ถูกต้อง องค์กรเราก็เลยหยิบเอาสิ่งที่เราทำอยู่ คือเรื่องข้าว น้ำมัน รำข้าว
ค่ะ
นะครับ น้ำนมข้าว หรือแม้แต่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ทำมาจากข้าวเนี่ยมุ่งเน้นไปเรื่องของการสร้างผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีสารตกค้างเป็นอันตราย
ค่ะ
นะครับ เมื่อทำอย่างนี้ได้เสร็จปุ๊บ เราก็เอาเรื่องมอเข้ามาเติมอีกว่าเอ๊ะ
ค่ะ
ถ้าคนใช้ชีวิตอย่างนี้แล้ว เราจะสามารถเติมอะไร ก็ ออกแบบผลิตภัณฑ์ให้ตอบโจทย์เรื่องอาหารเป็นยาให้มากขึ้นนะครับ ผมแตะไปที่ เรื่องโรค เอ็น ซี ดี เสร็จปุ๊บเนี่ย เรื่องน้ำตาลหรือเบาหวานเองก็เหมือนกัน
อือฮึ
นะครับ ข้าวเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าทานแป้งแล้วเป็น น้ำตาล แล้วอ้วน ความจริงนะถ้าเรามองย้อนกลับไปในอดีต
ค่ะ
ดูแบบกว้างๆใจกว้างๆดูในอดีตนะครับว่าเอ๊ะเมื่อก่อนคนก็ทานแต่ข้าวนะไม่มีขนมไม่มีน้ำหวานอะไรเยอะทุกวันนี้นะถ้าฟังดูทานแต่ข้าวมันน่าจะอ้วนแต่ไม่เป็นนะครับ
อือฮึ
ทุกวันนี้เนี่ยคนอ้วนน้ำตาลสูงเนี่ยนะครับ มีเยอะกว่าสมัยก่อน นะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็น่าสังเกตว่าเอ๊ะมันมาจากอาหารพวกไหนพวกที่มีน้ำตาลครีมเนยอะไรต่างๆหรือเปล่านะฮะซึ่งหลายคนนะครับก็พอทราบว่าทางแพทย์ก็ไม่ได้
อือฮึ
recommend ให้เราทาน เรื่องพวกนี้ เยอะจนเกินไปนะครับ เอ่อ เรื่องที่สำคัญที่ผมเห็นว่าเราควรจะ เอ่อเน้นก็คือเมื่อเราเติมความใส่ใจเสร็จปั๊บเราเอาเทคโนโลยีเข้ามาจับนะครับแล้วเราต้องควรใส่ศิลปะให้กับอาหารนั้นด้วย
ค่ะ อือฮึค่ะ
ความโดดเด่นของเขานะครับ
ค่ะ
คืออาหารอาหารที่อร่อยนะครับอาหารสุขภาพหลายอย่างเป็นอาหารที่ไม่อร่อยนะครับนั้นคนก็ไม่อยากจะทาน
ค่ะ อือฮึ
ดังนั้นบริษัท Medifood ก็ทุ่มเทเลยครับว่าเอาละถ้างั้นเราต้องพยายามทำอาหารเพื่อสุขภาพให้อร่อย
อือฮึ ค่ะ
นะครับแล้วก็ตอบโจทย์คอน sumer แบบตรงกลุ่มจะเป็นผู้หญิงจะเป็นผู้สูงวัย
อือฮึ ค่ะ
จะเป็นเด็กว่าเขาต้องการอะไรและเขาไม่ต้องการอะไร
ค่ะ อือฮึ
ให้มันใกล้เคียงกับสิ่งที่ควรเป็นมากที่สุด
อื
นั่นก็คือ
ม
ความโดดเด่นของผลิตภัณฑ์จาก Medifoods นะครับ คือการใช้ศาสตร์และศิลป์เข้ามาออกแบบผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ตอบโจทย์คอน sumer ที่ตรงกลุ่ม
อือฮึ
อย่างอย่างยิ่งนะครับ
อ่าโอเคค่ะ แล้วก็เลยออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์เออผู้ที่มี pain point เนาะมีปัญหาทางสุขภาพที่หลากหลายในปัจจุบัน ค่ะในเมื่อ อี พี นี้เราพูดกันถึงอาหารเป็นยานะคะ แล้วทางคุณเบนเนี่ยก็มีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับอาหารมากมายเนาะในบริษัท แต่แอบได้ยินมาว่านอกเหนือจากผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอาหารแล้วเนี่ยยังมีผลิตภัณฑ์ของอาหารเสริมด้วย อยากให้คุณเบนพูดถึงผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอาหารเสริมในบริษัทนิดนึงค่ะ
ขอบคุณครับ ความจริงเรื่องอาหารเสริมเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์แรกๆที่เราทำเลยนะครับ แล้วก็ใช้เวลาศึกษาและวิจัยเนี่ยกว่า เจ็ด ปี ที่ต้องศึกษาและวิจัยนานเนี่ยเพราะว่านวัตกรรมที่นำมาใช้นั้นเนี่ยค่อนข้างซับซ้อน แล้วเราสามารถทำเรื่องนี้จนเป็นเอกสิทธิ์สิทธิบัตรในการผลิตของเราได้ ก็คือการทำน้ำมันและจมูกข้าวสกัดโดยวิธีธรรมชาติไม่ได้ใช้สารเคมีเพื่อให้เกิดสารที่มีคุณค่าในข้าว สาม ชนิดนะครับ คือสารแกมมาโอริซานอล ไฟโตสเตอรอล แล้วก็วิตามินอีธรรมชาติเนี่ยที่ได้จากน้ำมันและจมูกข้าวเนี่ยเราก็เอามาสร้างผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดนี้ ซึ่งเราเรียกว่า Rice Sterols นะครับ Rice ก็แปลว่าข้าวเป็นภาษาของสเปนในยุโรปนะครับ แล้วก็ Sterols ก็เป็น plant sterol ที่มีส่วนช่วยในการลดคอเลสเตอรอล ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้เป็นเป็น signature ของ Medifood เลยก็ว่าได้ครับ แต่อย่างไรก็ตามถ้าหากท่านผู้ฟังท่านใดอยากจะติดตามหรือสนใจเรื่องนี้เพิ่มเติมก็ติดต่อกับองค์กรของเราได้ผ่านช่องทางทั้ง สาม ช่องทาง Facebook เว็บไซต์ และก็ ไลน์ แอด นะครับ นับว่าเป็นอาหารที่มีประโยชน์มาก อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนลองดูครับ
สุดท้ายนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณคุณเบนจริงๆค่ะสำหรับข้อมูลดีๆที่มาแบ่งปันมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะคะ แล้ววันนี้เราได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ทั้งในเรื่องของการรับประทานอาหาร ในเรื่องของความใส่ใจในการทำในการผลิตผลิตภัณฑ์ทางอาหารกับผู้บริโภค ยังได้แนวคิดมากมายที่เกี่ยวกับการทานอาหารเป็นยาในมุมมองของคุณเบนด้วยเลย ตอนนี้นิสาเห็นว่ายังพอมีเวลาเหลือเล็กน้อยอยากให้ทางคุณเบนนะคะโปรโมทหรือพูดถึงผลิตภัณฑ์ของทางบริษัทได้อะค่ะ อันนี้เชิญคุณเบนได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากครับจริงๆแล้วเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้แนะนำนะครับเรื่องเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ขององค์กรอย่างไรก็ตามในช่วงเวลาสั้นๆอาจจะทำให้เกิดการติดตามผลิตภัณฑ์ของเราได้ไม่ครบเพราะว่าองค์กรเราทำผลิตภัณฑ์ค่อนข้างมากก็ฝากท่านผู้ฟังทั้งหลายอาจจะติดตามผ่านช่องทางออนไลน์ช่องทางการติดต่อบริษัท Medifood ง่ายๆเลยนะครับผ่านช่องทาง Facebook นะครับเรามี Facebook ฮักปัน Family ผมสะกดให้นะครับ H U G P U N F A M I L Y นะครับ เว็บไซต์นะครับ medifoods dot co dot th ผมสะกดให้นะครับ M E D I F O O D S dot co dot th นะครับ และอีกช่องทางหนึ่งช่องทาง ไลน์ แอด มีตัว แอด ด้วย Medifoods M E D I F O O D S สามช่องทางครับ แต่ผมขอเรียนง่ายๆนะครับว่าเราเนี่ยเป็นผู้ที่มีความชำนาญในการเอ่อเริ่มต้นยกระดับคุณค่าของความเป็นข้าว เราทำข้าวที่ปลอดสาร เราทำข้าวที่ตอบโจทย์ functional มีวิตามินนะครับเอ่อให้กับกลุ่มผู้บริโภคที่หลากหลาย เราเอาเอ่อผลิตภัณฑ์แปรรูปจากข้าว เช่นโจ๊กนะครับ เรามีโจ๊กที่อร่อยมากนะครับ ไม่ใช่แค่มีสุขภาพดีเท่านั้นนะครับ มีความหลากหลายเป็น multigrain นะครับ แล้วก็ทำจากข้าวปลอดสารอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีเรื่องน้ำมันรำข้าวด้วยนะครับ ซึ่งเป็นน้ำมันที่น่าสนใจมาก คือเป็นน้ำมันสกัดเย็น น้ำมันจากที่เราใช้แบรนด์นี้ว่า Risterol นะครับ Risterol ก็คือ Ris ก็คือข้าว Sterol ก็คือ plant sterol ที่ทางยุโรปเนี่ยเขาถือว่าเป็น food component ที่สำคัญที่มีส่วนช่วยในการลดคอเลสเตอรอล เราก็เอาน้ำมันสกัดเย็น รำและจมูกข้าวเนี่ยนะครับมาผลิตเป็น supplementary food นะฮะเพื่อช่วยในการควบคุมเรื่องคอเลสเตอรอลนะครับแล้วก็น้ำตาลนะฮะ ผลิตภัณฑ์นี้ก็ติดตามได้เป็น supplementary food ตัวหนึ่ง แล้วก็ยังจะมีอาหารในกลุ่มของ ผู้สูงวัยนะครับ ซึ่งคนเหล่านี้ต้องการความเป็นวิตามินที่หลากหลาย เพราะว่าในวัยที่สูงวัยขึ้นในโลกแห่งการเปลี่ยนแปลงผู้สูงวัยที่เยอะขึ้นเนี่ยนะครับเขาก็ต้องการอาหารที่มีลักษณะพิเศษ เพราะคนเหล่านี้เขาทานอาหารไม่ค่อยได้ ไม่ครบทุกหมวดหมู่นะครับ ร่างกายก็จะเสื่อมโทรมได้ง่ายดังนั้นการดูแลสุขภาพพื้นฐานด้วยการใช้อาหารเป็นยาที่เป็น functional food สำหรับผู้สูงวัยเนี่ยก็จำเป็นมากนะครับ เราก็มี ไวโอ นะฮะเป็น whole in one ก็คือเป็นลักษณะ whole grain นะครับ อาหารหลักๆขององค์กรก็จะเป็นอาหารที่เราใช้เป็นพืชเป็นพื้นฐานนะครับ เป็นพืชเป็นพื้นฐานแล้วก็จะมีลักษณะเด่นๆ อย่างเช่นเราสามารถเคลมเรื่อง gluten free ได้นะครับ เป็นอาหารที่ไม่มีกลูเตนในการแพ้อย่างนี้เป็นต้น เป็นอาหารกลุ่มวีแกนก็คือคนที่ทานกึ่งมังสวิรัติไม่ทานเนื้อลักษณะอย่างนี้ คนที่แพ้ dairy ก็คือนมนะครับ อาหารหลายตัวของเราก็จะมีลักษณะถูกออกแบบมาเพื่อให้เป็นทางเลือกนะครับ ผมก็ขอเรียนอย่างนี้นะครับว่าอาหารจาก Medifoods เนี่ยมีหลากหลาย คงใช้เวลานาทีนี้เนี่ย เล่าได้ไม่หมด แต่ท่านผู้ฟังสามารถติดตามเนื้อหาของเราได้ค่อนข้างเยอะ และก็จะมีออกมาเรื่อยๆ เพราะว่าองค์กรของเราเนี่ยโชคดีได้นักวิจัยนะครับ ผู้ที่ผลิตอาหารขึ้นมาเนี่ยช่วยพัฒนาผลิตอาหารของเรา ตอบโจทย์มากยิ่งขึ้น เป็นองค์กรที่ยังไม่มีชื่อเสียงเหมือนที่คุณ นิสาพูดถึงนะฮะว่าอาจจะยังไม่ได้รู้จัก Medifood ดีพอ แล้วอยากให้เล่าเรื่องนั้น หลายคนก็ยังไม่ค่อยได้รู้จักกับบริษัท Medifood เพราะว่าเรามุ่งทำงานหลังบ้านซะเยอะในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ สร้างนวัตกรรมใหม่ๆ แล้วผลิตภัณฑ์ของเรานี่ไม่ใช่แค่คอน sumer นะครับ เราทำผลิตภัณฑ์ต้นน้ำที่เป็น bulk raw material ขนาดใหญ่เนี่ยนะครับ ส่งให้กับอุตสาหกรรมอื่นที่เขาไปแปรรูปต่อ เช่นเอาไปทำ เครื่องดื่ม เอาไปทำอาหารเด็กนะครับ เรามีหลายตัวที่ส่งให้กับกลุ่มที่เป็น บี ทู บี ที่ทำเรื่องอุตสาหกรรมแปรรูปอีกชั้นหนึ่ง ซึ่งองค์กรของ Medifood เนี่ยดูแลผลิตภัณฑ์ ที่ดีที่สุดเนี่ยไม่ใช่ด้วยแค่กระบวนการผลิตหรือ Food Concept ที่เราออกมาใช้ แต่เราลงลึกไปถึงเรื่องการจัดการต้นน้ำเพื่อให้ได้วัตถุดิบต้นน้ำที่ดีที่สุดขึ้นมาก่อนนะครับ เมื่อเราที่เราได้วัตถุดิบต้นน้ำที่ดีที่สุดแล้ว เราใช้นวัตกรรมที่ดีที่สุด เราก็คาดหวังได้ว่าผลิตภัณฑ์นั้นถ้าออกแบบด้วยด้วยการตอบโจทย์ functional หรือ solution ที่ดีที่สุดแล้ว จะเป็นเรื่องที่ ผู้บริโภคสามารถ enjoy หมายความว่าสนุกกับการบริโภคแล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตได้ พอยนี้เป็นพอยที่สำคัญที่อยากจะกล่าวถึงนิดนึงนะครับว่าหลายคน มีความรู้แล้วก็มีความเข้าใจ ว่า โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายมันมาจากอาหารและการใช้ชีวิต แต่ไม่เปลี่ยน หลายคนไม่คิดจะเปลี่ยน เพราะคิดว่าเปลี่ยนไปก็คงไม่เป็นไรหรอกอายุเรายังน้อยนะครับ เราคงไม่เป็นไรหรอก ผมอยากจะ เรียนท่านผู้ฟังแล้วก็อยากจะเชิญชวนนะครับว่า อาหารมีหลายคนที่ผลิต หนึ่งในนั้นก็คือ Medifood นะครับนับว่าเป็นอาหารทางเลือกเพื่อสุขภาพอย่างแท้จริง แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าหากว่าท่านผู้ฟังไม่เริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับ มันก็อาจจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของท่าน มันก็จะเป็นความรู้ที่ถูกวางไว้นะครับ ไม่ถูกนำมาใช้ มันก็เหมือนอาหารที่ไม่ได้ถูกบริโภคอะครับ อาหารที่ไม่ได้ถูกบริโภค มันจะมาสร้างคุณค่าและสร้างคุณประโยชน์ให้กับร่างกายเราได้อย่างไรนะครับ ดังนั้นการเริ่มต้น ไม่มากก็ได้ครับ วันนี้ถ้าท่านทานหวานมากๆ ลองเปลี่ยนนิดนึง ทานหวานน้อยลงนิดนึงนะครับ เพื่อให้ทานอาหารได้อร่อยเหมือนเดิมนะครับ ถ้าท่านยังชอบทานอะไรมันๆอยู่นะครับ เลือกน้ำมันที่มีคุณค่าได้ไหมนะครับ แล้วก็ทานในพอชั่นหรือปริมาณที่น้อยลงนะครับ นั้นทางเลือกก็อยู่ที่เราโอกาสนาทีนี้ก็ค่อนข้างเยอะ ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ ติดตามองค์กร Medifood กับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ รวมไปจนถึงว่าถ้าหากท่านผู้ฟัง รับฟังอยู่เป็นผู้ที่เป็นนักวิจัยหรือจะเป็นหน่วยอุตสาหกรรมหรือแม้แต่เป็นผู้บริโภคท่านสามารถมีส่วนร่วมกับ Medifood ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์และองค์กร เพื่อผู้อื่นและสังคมได้ด้วยเพราะ Medifood เองนะครับไม่ได้ทำงานในมิติเชิงเศรษฐศาสตร์อย่างเดียวนะครับเราเป็นองค์กรที่เปิดกว้างนะครับแล้วสิ่งที่เราอยากจะเห็นมากที่สุดก็คือการ การมอบความสุขให้กับทุกๆคน การสร้างความสุขที่ยั่งยืนให้กับตัวท่านเองตัวเราเองครอบครัวเรานะครับสังคมเราแล้วก็เป็นประโยชน์กับประเทศของเราในที่สุด ดังนั้นก็ฝากครับผลิตภัณฑ์ตราอย่างเช่นฮักปันนะครับเป็นตราสินค้าที่ Medifood ของเราเนี่ยใช้เป็น Key Branding อันหนึ่งเลยมาจากความรักและการแบ่งปันนะครับเรื่องของฮักปันครับ ก็ฝากติดตามนะครับแล้วก็มีข้อแนะนำอะไรก็ติดต่อกับที่บริษัทได้ตามที่อยู่และก็ Contact Detail ที่ฝากไว้ให้กับทุกคนครับขอบคุณครับ
ค่ะและนี่ก็คือชีวจิต Healthgasm ใน episode นี้นะคะสำหรับวันนี้นิสาและก็คุณเบนขอตัวลาผู้ฟังไปก่อนค่ะไว้เจอกันใน episode ถัดไปเราจะพูดคุยกันเรื่องอะไรติดตามค่ะ
ชีวจิต Healthgasm สนับสนุนเรื่องราวสุขภาพฟินๆ โดย คอดี้ไทย ถั่งเช่าทิเบตที่หนึ่งในใจ สนับสนุนเรื่องราวสุขภาพฟินๆ โดย ฮักปัน ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติเพื่อสุขภาพคนไทย จากข้าวไทยมาตรฐานส่งออกระดับโลก